Breaking news by Kookie.
สวัสดีค่ะ นี่คือ Breaking News by Kookie วันนี้เป็นข่าวใหญ่จากยุโรปที่หลายคนรอคอย รถบินได้เตรียมอนุมัติใช้งานเชิงพาณิชย์ในปี สองพันยี่สิบหก รถต้นแบบที่โดดเด่นที่สุดคือ AirCar จากสโลวาเกีย เป็นยานพาหนะที่ขับบนถนนได้และบินได้จริง แค่กดปุ่มก็เปลี่ยนจากโหมดรถเป็นโหมดเครื่องบินได้ภายในไม่กี่นาที ตอนนี้ AirCar ผ่านการรับรองการบินบางส่วนแล้ว และคาดว่าจะส่งมอบลอตแรกต้นปี สองพันยี่สิบหก ยุโรปกำลังเตรียมโครงสร้างใหม่ทั้งหมด ทั้งเส้นทางการบินในเมือง ระบบความปลอดภัย และใบอนุญาตผู้ขับขี่รูปแบบใหม่ คำถามสำคัญคือ เมื่อรถบินได้กลายเป็นความจริง ประเทศไทยพร้อมหรือยังคะ นี่คือ Breaking News by Kookie เมื่อท้องฟ้าไม่ใช่แค่ทางของเครื่องบินอีกต่อไป โลกกำลังเปลี่ยน และเราจะเล่าให้คุณฟังทุกก้าวค่ะ และ Kookie Breaking News จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวค่ะ